ถ้าบังเอิญนะครับใครผ่านไปผ่านมานะฮะตามพวกร้านขายอุปกรณ์ทำขนมนะครับและได้เห็นพิมพ์ลักษณะนี้นะครับซื้อไว้เลยครับสนุกสนานครับสามารถเอามาทำขนมไทยตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าขนมดอกจอกได้นะครับเป็นขนมที่ทำง่ายใช้เวลาไม่นานแล้วก็มีหน้าตาสวยงามด้วยครับวันนี้เราจะทำขนมดอกจอกกันแต่ความพิเศษของขนมดอกจอกผมก็คือว่าเราจะทำเป็น2รสชาติด้วยกันครับ ก่อนอื่นนะครับพิมพ์ขนมตัวนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องแช่ไว้ในน้ำมันครับซึ่งน้ำมันผมตั้งไว้แล้วนะครับที่160 องศาเลี้ยงไว้ประมาณนั้นนะครับส่วนประกอบแรกของเรานะครับเราก็จะมีแป้งข้าวเจ้าครับแป้งมันสำปะหลังครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นี่แหละครับ ยังขาดเกลือครับผมใช้ช้อนชาครึ่งครับใส่ลงไปเลยครับแล้วก็มีน้ำตาลทรายนะครับ50 กรัม ส่วนประกอบของเหลวนะครับที่เราจะใส่เข้าไปนะฮะอันนี้ครับ อยู่ข้างในเห็นอยู่ข้างล่างที่ตกตะกอนอยู่เนี่ยครับก็คือเราเอาปูนแดงมาแช่ไว้กับน้ำนะครับแช่จนผิวด้านบนนะครับค้างคืนเขาจะมีลักษณะเป็นฝ้าขาวๆนะครับเราก็ตักน้ำส่วนด้านบนเนี่ยออกมานะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในนี้แล้วเราจะใช้ไข่แดงนะครับผมใส่ลงไปครับอันนี้ผมแยกไข่ไว้แล้วนะครับเราก็จะมีกะทิครับผมเราก็ใส่ลงไป110 มิลลิลิตรนะครับ กะทิแบบกระป๋องเราใช้ไม่หมดเราก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับเพราะว่ากะทิเนี่ยเป็นของที่ถ้าเผื่อเราอยู่ในเมืองไทยเนี่ยครับอาหารหลายอย่างใช้กะทิมากขนมหลายอย่างก็ใช้กะทินะครับเราควรจะมีติดบ้านไว้นอกจากนี้แล้วนะครับเรายังมีน้ำมันรำข้าวที่เราจะต้องใส่ลงไปครับ1ช้อนโต๊ะครับผม แล้วเราก็ใส่ลงไปในตัวแป้งเลยครับใส่ลงไปยังไม่ต้องใส่หมดนะครับเราจะใช้มือนี่แหละครับนวดครับเราสามารถรู้สึกได้นะครับว่าแป้งเนี่ยยังมีลักษณะเป็นเม็ดๆอยู่หรือเปล่าพอนวดจนเนียนดีแล้วเราขยำแป้งเนี่ยนะครับประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับใส่ส่วนประกอบของเหลวที่เหลือลงไปได้เลยครับ และสำหรับแป้งตัวนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น2ส่วนครับส่วนแรกนี่ก็จะทิ้งไว้นะฮะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นรสโกโก้ครับในการที่จะทำให้เป็นรสช็อกโกแลตได้นะครับเราก็ต้องใช้ผงโกโก้ครับ และอีกส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยในขนมดอกจอกก็คืองานะครับวันนี้เราทำ2สีเราก็ใช้2สีครับงาขาวและงาดำจะต้องบอกว่างาขาวและงาดำเนี่ยครับคุณค่าของเขามากมายทีเดียวครับเพราะว่าเขามีไขมันแต่เป็นไขมันชนิดที่ดีนะครับแล้วก็มีโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นะครับเดี๋ยวเราก็ตวงออกมาไว้อย่างละ3ช้อนโต๊ะนะครับส่วนผงโกโก้นะฮะก็อยากได้อะไรที่เป็นรสช็อกโกแลตเห็นไหมครับแม้แต่ขนมไทยก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนแรกนะครับผมใส่งาดำลงไปครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปประมาณเนี่ยฮะ5 กรัม จะบอกว่าข้อดีของผงโกโก้ตัวนี้ครับคุณผู้ชมหลายๆคนก็จะกังขานะครับว่าเอ๊ะใส่ลงไปตอนนี้ไม่ร่อนด้วยมันจะละลายดีหรือเปล่าเห็นป่ะครับว่าส่วนประกอบของผมเนี่ยเย็นๆผงโกโก้ แตกตัวละลายได้ง่ายมากนะครับเอาละละใส่ตัวงาลงไปด้วยครับตอนนี้นะครับทั้ง2รสเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะลงทอดแล้วครับ ในการทอดนะครับผมถ้าเผื่ออยากให้โค้งๆเนี่ยครับเตรียมถ้วยจอกไว้นะฮะคนแป้งอยู่ตลอดเวลานะฮะ น้ำมันอย่าร้อนเกินไปนะครับ ถ้าร้อนเกินไปเนี่ยตัวเนื้อแป้งมันจะพองและไม่สวยครับเอาพิมพ์ขึ้นจากน้ำมันนะฮะสะบัดสะบัดอย่างรวดเร็วครับซับก้นนิดหนึ่งครับจุ่มลงไปในตัวแป้งนะครับไม่ต้องให้ท่วมพิมพ์นะครับความร้อนเนี่ยนะฮะจะทำให้แป้งเกาะพิมพ์แล้วก็นำลงไปทอดครับ พอทอดสักพักนะครับตัวแป้งจะหลุดจากพิมพ์ได้เองนะครับเขย่าเขย่านิดนึง แล้วเราก็สามารถทำชิ้นใหม่ได้เลยนะครับ รสโกโก้หรือรสช็อกโกแลตนะครับทำอย่างเดียวกันเลยเดี๋ยวมาดูว่าสีจะสวยแค่ไหนครับ โอเค ส่วนต่อไปนะครับหลังจากที่เราทอดนะฮะเรานำออกมานะครับแล้วรีบวางลงบนตะแกรงนะครับใช้มือครับดันนะฮะดันปีกของขนมให้กางออกเป็นรูปดอกไม้นะครับ และนี่ก็คือขนมดอกจอกในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงที่มาถึง2รสชาติด้วยกันยังไงก็ต้องลองทำดูครับ ไม่ว่าจะเป็นรสไทยรสไหนแบบดั้งเดิมหรือแบบทันสมัยร่วมสมัยอย่างไรนะครับรับรองว่าไม่พลาดแม้แต่สักเมนูแฟนๆ YouTube ต้อง Subscribe ครับ